สิ่งที่หนูต้องระวังก็คืออะไรรู้ไหมแตร ขย่มไปปีนขย่มไปปีนขย่มไปปีนเจ้าที่มาดูเด้อกูบอกก่อนอันนี้เป็นฝั่งคนขับถ้าหล่อนขับหล่อนข้ามไปนั่งเขาได้ตรงนี้ถูกไหม หล่อนข้ามไปนั่งตรงนี้ได้ถูกไหมแต่ถ้าเขาขับหนูไปนั่งไม่ได้สิ่งที่หนูจะต้องคิดก็คือเบาะถอยยังถอย ปั๊บนี่พื้นที่มันเยอะแล้วก้มไปให้เขาไปถอยให้เขาเลยไปถอยเขาเองและหนูค่อยข้ามไปคล่อมแต่ถ้าเป็น BM เป็นเบนซ์เป็นรถที่แบบแพงๆเบาะมันไฟฟ้า กว่าจะได้กันอีดอกอ่อนหมดแล้วผู้ชายถ้าเกิดว่าเขามีรถไม่ต้องเป็นเบาะไฟฟ้าเธอดูนะ ปึ้งได้เลยมึงได้เลยได้มกแล้วกูได้มกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบาะไฟฟ้า กี่โมงอะอมมากี่โมงอะถ้ามันเป็นเบาะไฟฟ้ามันต้องใช้เวลาถ้างั้นเองเนี่ยเราไปแวะที่บ้านดีไหม